ห้องเรียนภาษาจีน เหล่าซืออ้อ สู้จื่อเรื่องตัวเลข ฟู่สีอี้เต้าสือทบทวนตัวเลขหนึ่งถึงสิบนะคะ
一，一，หนึ่ง 二，二 สอง 三，三 สาม 四，四 สี่ 五，五 ห้า 六，六 หก 七，七 เจ็ด 八，八 แปด 九，九 เก้า 十，十 สิบ
ต่อมานะคะเด็กๆ เราซือจะพาไปเรียนรู้ตัวเลข สิบเอ็ด กันนะคะ
十一，十一，สิบเอ็ด
เด็กๆ คะ เรามานับเลขภาษาจีนเลขหนึ่งถึงสิบเอ็ด พร้อมๆกันเลยนะคะ
一、二、三、四、五。
六、七、八、九、十、十一。
ต่อมานะคะเด็กๆให้เด็กๆทำใบงานรายวิชาภาษาจีนประจำวันที่ หก กันยายนนะคะ ทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งมาให้เราซื้อด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ใจเจียนค่ะ